محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. <clears throat> اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. ولو رأى شخصا يصلي وعلى ثوبه أو بدنه نجاسة وجب عليه أن يعلمه بخلاف ما لو رآه نائما <clears throat> وقد ضاق وقت الصلاة فإنه لا يجب عليه تنبيهه وإن خرج الوقت. مسألة ولو رأى شخصا يصلي ถ้าเกิดบังเอิญว่าเรา เห็น คนคนหนึ่งกำลัง มายังอยู่ นะเราเห็นคนมายัง วะอาลาซาบิฮิ ซึ่งคนนั้นนั่นเสื้อผ้า ที่เขาสวมใส่นั้น เอาบาดานิฮิ หรือ บนเรือนร่างของเขานะ ยังอะไรล่ะนาจาซาตุนนะมีนายิส นายิสที่เขาไม่มาอัฟให้ แต่นายิสที่เขามาอัฟให้นั้นไม่ไรนะ เช่นฮิตหนึ่งนายิสอิดเดียว นะนายิสเล็กน้อยไอ้นั้นไม่ไรไม่ปลื้ม แต่ถ้าหากว่า นะเราเห็นคนใดที่ไม่ยังอยู่ เสื้อของเขาติดขี้จิงจอก ว่าบาจิงจอกขี้ใส่เสเลยถึงเขาไม่เห็นเขาไม่รู้ นะหรือ จิงจอกขี้ใส่ใบหูเสเลยนะบนร่างกายเขาไม่เห็นเขาไม่รู้ เนาะ หรือพอเขาสู้หยุดปั๊บเรามาทีหลังนะวัวซอนของเขาขี้จิงจอกติดอยู่แต่วัวซอนหันก็มีนะยิสติดอยู่ที่เสื้อผ้าหรือว่า ร่างกาย ถ้าเราไปเห็นนั่นวาญาบะอะลัยฮิอัยยุอลิมะฮู วาญิบบนคนที่เห็นนั้น จะต้องบอกให้ทราบนะกับคนคนนั้น คำว่าวาญิบต้องบอกแสดงถ้าไม่บอกเราไม่บอกนั้นบาป นั่นคือวาญิบ ถ้าเราเห็นปั๊บเราต้องบอกนั่นขี้จิงจอกติดอยู่ที่ว่าซอนนั่น นะ แต่จะไม่ใช่ชื่อไม่รู้ละนะอ้างชื่อก็ไปกัน นะคนนั้นคนนี้จิกขี้จิงจอกติดอยู่นั่นนะต้องบอก นะเพราะว่าวาญิบ บิคิลาฟิมาลารอาฮูนาอิมันซึ่งต่างกันกับกรณีของ ถ้าหากว่าเราไปเห็นคนคนหนึ่งนอนหลับอยู่ วะกัดฎอกัลวักตุ ซึ่งเวลาแค่ที่หมดละ เวลาแคบละ ฟะอินนะฮูลายะญิบุอะลัยฮิตัมบีฮุฮุนะไม่วาญิบ บนคนที่เห็นคนที่นอนนั่น จะต้องปลุกคนนั้น ไม่จบที่นะไม่จบที่เดียวกันไม่จบที่ การนอนนี่นะนอนนั่น ตอนเข้าวักตูเลยแต่ถ้าว่าเข้าวักตูเลยนะถึงมานอนไอ้นั้นคนละเรื่องกัน แต่ว่านอน ถึงเราไปเห็นนอนอยู่วักตูแค่เม็ดแหละไม่วาญิบต้องปลุกคำว่าไม่วาญิบต้องปลุกนี่หมายถึงว่าถ้าเราไม่ปลุกนั่นไม่บาป แต่สุนัตให้ปลุกหรือไม่ไอ้นั้นอีกเรื่องนึงเนาะ ฟังให้ดีแต่เดี๋ยวเราว่านะไม่วาญิบอะไรคนนอนไม่ <laughs> เรา คนเราพอฟังแล้วปั๊บป้าไปเลี้ยงบางคนนะเราต้องคิดกันก่อน หนังสือบอกว่าไม่วาญิบต้องปลุก สุนัตไม่ละหามาเลยกันละ คำว่าไม่วาญิบต้องปลุกนี่ก็คือถ้าว่ามันนอนก่อนเข้าวักตู ว่าอินคอรจัลวักนะถึงแม้ว่าที่มดวักตูไปสักที่ก็ตามนะ เพราะอะไรแต่เดี๋ยวถ้าเลขคำอธิบายของเขาว่าเราเห็นด้วยหรือไม่นะคำอธิบายของนักฟิก ถึงนะเรายังสองมัสอาละห์ตอนนี้ คนมีนายิส วาญิบต้องบอกนะไม่ยัง แต่คนนอนหลับไม่วาญิบต้องปลุกสองเรื่อง นะได้แต่มันมีเหมือนกัน ตามจริงแล้วว่าคนมีนายิส ก็ให้บอกดังนั้นคนนอนก็ต้องบุกแล้วมากันนั่นตาเราว่านั่นแหละเนาะแต่นักฟิกก็ไม่ว่าพันนั้น วัลฟัรกุอันนันนาอิมะ ข้อแตกต่างระหว่าง สองกรณีนี้นะก็คือกรณีของคนที่มีนายิสวาญิบเราต้องบอก และกรณีของคนที่นอนหลับไม่วาญิบเราต้องปลุกนั่น ไกรุมุกัลลาฟินนะเพราะคนนอนหลับนั้นไม่มุกัลลัฟ นั่นก็คิดตรงนั้น เพราะว่าคนนอนหลับไม่มุกัลลัฟนะไม่มุกัลลัฟก็คือ คำว่าไม่มุกัลลัฟก็คือคีตอบของอัลลอฮฺตะอาลาในอายัดก็อ่านที่บอกว่าอะกีมิสศอลาห์อัลลอฮฺตะอาลาว่าอะกีมิสศอลาตะลิดูลูกิชชัมซิ พวกท่านจงไม่ยัง นะอัลลอฮฺตะอาลาว่าพวกท่านจงไม่ยังคีตอบอัลลอฮฺคีตอบตอบโต้กับผู้ที่มีสติปัญญานะก็เรียกคีตอบกับอากิลคนที่มีสติปัญญา ถึงคนที่นอนหลับนั่น นะเขาเรียกไกรุลอากิลนะคนไม่มีสตินอนหลับแต่ยังสติอามานะ หรือเขาเรียกว่าอัลกอฟิลคนที่สติหายไปจากตัว นะดังนั้นคนอดีตนบีจึงบอกรุฟีอัลกอลามุปากกาถูกยกจากการบันทึกจากคนที่นอนหลับก็ไม่เอาโทษ ก็ไม่เอาโทษคนที่หลับแล้วก็เอาโทษคนที่ไม่หลับแต่เห็นหรือไม่ไม่วาญิบ ไม่วาญิบแต่สุนัตหรือไม่อีกเรื่องนึงนะแต่เดี๋ยวที่อธิบาย ก็เลยได้นี่นะอุซูลุลฟิกบอกว่า ตักลีฟุลกอฟิลิ มุฮาลุนนะการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะไปตอกนัก บัญญัติกับคนที่สติปัญญาไม่มีนั่น นะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้คนบ้าไม่วาญิบต้องมายั้งเพราะสติไม่มีคนนอนหลับนะไม่วาญิบต้องมายั้งที่ถ้าหากว่ามันหลับอยู่เลยและเป็นการหลับที่ ก่อนจะเข้าวักตูนะ ก่อนจะเข้าวักตู แต่ถ้าไปหลับ หลังแต่เข้าวักตูแล้วไอ้นั่นอีกเรื่องนะวาญิบต้องปลุก ไม่ปลุกนั่นบาป นะอัม อินอาซอบินนามิแต่ว่า ถ้าหากว่าการนอนของมันนั่นเป็นสาเหตุ ที่อาจจะทำให้เกิดบาปได้ หมายความว่าบันพือกามาอิซานา อันดือกิลวักติเช่นถ้าหากว่ามันนอน ตั้งแต่ที่วักตู ริบรีเขียดีมดแหละนะเหลือ10 นาทียังอีนอนอยู่เลยเหลือ20 นาที แต่ว่านอนนี่กินเวลาไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยยังอีนอนอยู่เลยและไงว่าเข้าวักตูเลยถึงมันไม่แน่ใจว่ามันที่ตื่นขึ้นมาท่านไม่ยังหานั่นก็เป็นการนอนที่ นำไปสู่บาปนะเป็นการนอนที่นำไปสู่บาปดังนั้นถ้าหากว่าเป็นการนอนแบบนั้นนั่นวาญาบะตัมบีฮูฮูวาญิบจะต้องปลุก นะลิลอัมริบิลมะรูฟคนที่เห็นนั้นวาญิบต้องปลุก ถ้าไม่ปลุกนั้นบาป ลิลอัมริบิลมะรูฟวันนะฮยอานิลมุนกัรเพราะเขาเรียกเป็นเรื่องของการหักห้ามความชั่ว สั่งใช้ให้ทำความดีนะเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ดังนั้นนะสรุปนะก็คือ อุลามะนั้นแบ่งออกเป็น อะไรล่ะหนึ่งมัน อุลามะส่วนใหญ่ อิบนุดะกีกก่อนนะอิบนุดะกีกบอกว่าวาญิบต้องปลุกทั้งเพศนะคนหนึ่งอุลามะชื่อว่าอิบนุดะกีกบอกวาญิบต้องปลุกคนลับไม่ว่าจะนอนป่าใดก็แล้วแต่ นะก่อนเข้าวักตูก็ต้องปลุก หลังได้เข้าวักตูแล้วนอนก็ต้องปลุกเหมือนกันนั้นอิบนุดะกีกว่าปนะ นะอุลามะอีกฝ่ายหนึ่งก็คืออัสซุบกีนะบอกว่า ถ้าหากว่าเป็นการนอน นะก่อนเข้าวักตู ถ้าว่าเป็นการนอนก่อนเข้าวักตูนั้นนะไม่วาญิบต้องปลุกแต่ถ้าเป็นการนอนหลังได้เข้าวักตูแล้ววาญิบต้องปลุกเพราะถ้าหากว่า สภาพของเราเป็นผู้ที่มีสติปัญญาอยู่ ใช่ไหมล่ะถึง เข้าวักตูปั๊บหาเราเป็นมุกัลลัฟสำหรับวักตูของมยังนั้นๆแต่ถ้าว่าเรารับเสก่อนเลยนอนรับเสก่อนพอรับปั๊บปากกาถูกหยกพอปากกาถูกหยกมาลากัดไม่บันทึกวักตูพึ่งมาเข้าที่หลังพอวักตูเข้าปั๊บเราไม่มีสติปัญญาไม่ยั้งวักตูนั้นไม่ได้วาญิบบนคนนอนหลับแต่สุนัตสำหรับคนเตะนะเตือนนั่นให้ปลุกนะมันคือ สรุปปะนะเนาะ วะไอดอนฟันนาอิมูอิซาอิสตัยกฎออัดดาศอลาตะฮูตามมะตัน และที่ไม่เหมือนกันอีกสำหรับคนนอนกับคนที่มีนายิสนั่นเพราะคนนอนพอตื่นขึ้นแล้วสามารถยกขึ้นมาไม่ยั้งได้อย่างสมบูรณ์แบบ วัลมุศ็อลลีบินนายาสติศอลาตุฮูบาติละตุนซึ่งต่างกับคนไม่ยั้งที่มีนายิสอยู่ในร่างกายหรือเสื้อผ้านั่น นะไม่ยั้งของเขาเป็นไม่ยั้งที่บาตาย นะก็เลยมันไม่เหมือนเราจะเอามาเทียบเคียงกันไม่ได้ ลาตะกออุมุจซิอะตัน ฟะวะญะบะอิอลามุฮูดังนั้นไม่ยั้งของคนที่มีนายิสอยู่ในตัวนั่นเป็นไม่ยั้งที่ใช้การไม่ได้ก็เลยว่าหยิบบนคนที่เห็นต้องบอก ถึงแม้ว่าคนไม่บอกนะเราลบมาก นะเราอยู่ในเราไม่ยั้งแชทปั๊บหันมาแลขี้จิงจอกติดเยอะแต่ต้องไม่ยั้งไหมนั่นแหละเพราะมันเป็นก็เรียกอุมูตเทจาลียะนะเป็นสิ่งที่เปิดเผย นะนายิสเป็นสิ่งที่เปิดเผยเราเห็นพอเห็นปั๊บต้องอิอาดะทำไม่ยั้งไหมมันไม่เหมือนกับหะดัษ นะ ของอิหมัมที่เคยอ่านไปขึ้นก่อนนั่นเนาะ วะลาซะฮัลอิมามุฟิลจุมุอะติ มัสอะละฮ์อื่นว่าวะลาซะฮัลอิมามุ ถ้าหากว่าอิหมัมขุบลืม ฟิลจุมุอะติในไม่ยั้งวันศุกร์ วะญะบะอะลัลมะมูมิตัมบีฮุฮูฟิรรักอะติลอูลา นาวาญิบบนมะมุมจะต้องเตือน ในรอกาตแรก ท่านพรือ นะอิหมัมได้ ให้สลัมในรอกาตแรก นะ รอกาตแรกอยู่เลยอิหมัมให้สลัมซะเลยมายังวันศุกร์มันยังสองรอกาต ห้าวาญิบบนมะมุมจะต้องเตือนว่าซุบฮานัลลอฮ์ นะให้เตือนว่ามันยังไม่ครบที่แล้วเนาะ วะกะซาฟิสซานียะติเช่นเดียวกันถ้าว่าในรอกาตที่สอง นะในรอกาตที่สอง อิหมัมให้สลัมโดยที่รอกาตที่สองไม่สมบูรณ์ที่เช่น อัตตะฮิยาอ่านไม่สมบูรณ์ที่อันนั้นเราไม่รู้ละนะฟาติฮะอ่านไม่สมบูรณ์ที่ นะ อ่านเริ่มก็อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนบางคนนะวะลัดดอลินอามีนจนกระทั่งจบแต่บิสมิลลาห์ไม่อ่าน นะปั๊บขุบลงก็เสร็จนะ จนกระทั่งนางอัตตยาให้สลามปั๊บให้สลามเรียบร้อยรอกาตนั้นไม่ได้ที่เพราะบิสมิลลาห์ไม่มีที่ในฟาติฮะห์ก็เลยรอกาตนั้นถือว่าไม่มี ถึงที่นี่ให้สลามพอให้สลามปั๊บมะมุมต้องเตือนอันก็ได้ในรอกาตที่สองอิหมัมให้สลามโดยลืม วะอิลลัมยะจุซอัลคุรูจุมินฮา ถ้าเราตามทัศนะที่บอกว่าไม่อนุญาตให้เรานี้ออกจากมยังคำว่าออกจากมยังตรงนี้ก็คือมุฟารอกอ นะการเนียดมุฟารอกอ ถ้าหากว่าในมยังอื่นนั้นไม่ไรแล้วเนาะมยังโซฮูด พออิหมัมทำตาเช้า ไม่รู้ทำอะไรเลยนะไม่ตกไม่ต้องเลยจึงเรากี่ถังท่าหาเนียดมุฟารอกอได้นะอันนั้นไม่ยังอื่นแต่ถ้าเป็นไม่ยังวันศุกร์นั้นมันไม่เหมือนกันนะเพราะ ถ้าเราเนียดมุฟารอกอปั๊บเราที่ไปทำอะไรแต่เดี๋ยวทำวันศุกร์เหมือนเดิมสองรอกาตหรือว่าเราที่เนียดมุฟารอกอไปทำซะฮูดล่ะ นะมันไม่เหมือนกับไม่ยังปกติทั่วไปธรรมดาแล้วเนาะ ถึงที่นี่อุลามะชาฟีอีเราบอกว่า นะ การที่เป็นไม่ยังวันศุกร์ขึ้นมาได้นะ คนคนหนึ่งจะต้องท่านสักรอกาตนะ อัน ก็เลยถ้าหากว่า เราสมมติว่ามัสโบกมาปั๊บรอกาตแรกไม่ทัน นะรอกาตแรกไม่ทันโดยมันไม่ยังวันศุกร์นะเนาะ ไม่ทันรอกาตแรกคุตบะห์ไม่ต้องเล่นอยู่เลยเราไม่ฟังเลยมาปั๊บรอกาตแรกก็ไม่ยังไปเสียเลย พอรอกาตที่สองปั๊บเรามาท่านอัลลอฮ์ท่านรอกาตหนึ่งยกขึ้นเทิมแค่เพียงรอกาตเดียวแต่ถ้าไม่ท่านสักรอกาตหนึ่งต้องเช่นเมื่อเรามาปั๊บนะอิหมัมอยู่ในรอกาตที่อยู่ในอัตตะฮิยาเลยเรา มาท่านก็ถ่ายอัตตะฮิยาต้องยกขึ้นเทิมสีรอกาต ดังนั้นจากตรงนี้ก็คือไม่ยังวันศุกร์นะเราตีได้ไม่ยังวันศุกร์ต่อไปนั่นเราจะต้องได้อย่างน้อยรอกาตหนึ่งปั๊บ เนียดมุฟารอกอได้หรือไม่นะลบมาที่คำถามของเรา อิหม่ามนะวะวีได้บอกเอาไว้ในหนังสือมัจญะมอว่า นะถ้าหากว่า นะเนียดมุฟารอกอ ใน รอกาตที่สองได้นะเนียดมุฟารอกอในรอกาตที่สองได้รอกาตที่หนึ่งนั้นไม่ได้ นะ แต่ปีนี้ในรอกาตที่หนึ่งเลยไม่ได้เพราะเราไม่ได้สักรอกาตหนึ่งเดียวนี้นะแต่ถ้าได้รอกาตหนึ่งเลยเนียดมุฟารอกอรอกาตที่สองทำให้เราได้นะถือว่าใช้ได้ แต่พอเรามุฟารอกอแล้วปั๊บเขาไม่นับเราใน40คนเลยแหละแต่เดี๋ยวนี้ถ้าว่ายัง40คนพอดีเรามุฟารอกอปั๊บก็ไปเหลือ39ทีนี้นะทำไม่ซอไม่ยังวันศุกร์ตามทัศนะที่ถือ40คน นะมันหลายเรื่องละเนาะ ถึงกันทีนี้ปั๊บ นะ รับมาในมัสอาละห์ของเราอ่ะ เขาบอกว่าอนุญาต หรือว่าไม่อนุญาตมันยังสองโบเลยนะเกี่ยวว่าให้เนียดมุฟารอกอได้หรือไม่ วะกะซาอินจาวซนาฮุ หรือว่าตามทัศนะที่บอกว่า อนุญาตให้เนียดมุฟารอกอได้ ไม่ว่าจะเนียดมุฟารอกอได้หรือเนียดมุฟารอกอไม่ได้นะ ถ้าหากว่าอิหมัมขุบให้สลามโดยลืมนะวาญิบที่จะต้อง บอกนะเตือนอิหมัมว่าซุบฮานัลลอฮ์นะไม่ยังไม่ได้สมบูรณ์ที่ลิอันนัลจุมุอะตะอะลัยฮิวาญิบะตุนนะเพราะไม่ยังวันศุกร์ ถือเป็นสิ่งที่วาญิบนะ วะอิซาซัลลัมัลอิมามุมินัลอูลา และถ้าสมมติว่าอิหมัมให้สลามจากรอกาตแรก นะให้สลามหลังจากเสร็จรอกาตแรกเสร็จรอกาตแรกปั๊บ นะไม่ยังรอกาตเดียวอ่านฟาติฮะห์ปั๊บลงก็ ยะติดาลงสุญูดนั่งระวังสองสุญูดลงสุญูดปั๊บนั่งอ่านอัตตะฮิยา นั่งอ่านอัตตะฮิยาปั๊บอ่านสลามเรียบร้อยมะมุมเตือนกันยังเสียเลยนะไม่เอา นะไม่ทำ จึงทีนี้ปั๊บวะตอลัลฟัสลู ซึ่งห่างกันนานเลยนั่งเฉยนะไม่ทำต่อไม่ยังห่างกันยาวนานอย่างเสียเลยพอห่างกันยาวนานปั๊บมันขาดอะไรเลยเนาะ บาตอลัสซอลาตุฮูบาตายบางคนไม่ยังของอิหมัมเพราะห่างกันนานเกินไปเอาแล้วมะมุมล่ะ มะมุมได้เหลืออยู่เลยกันล่ะ นะมะมุมบาตายมาล่ะดูนัลเกามีมะมุมมา เอามะมุมไม่บาตายตั้มปืนที่นี่ล่ะ นะอยู่ลอยลำอยู่แล้วเนาะ วะตะอัซซรอะลัยฮิตตะดารุกูอิหมัมนั่นที่รับมาต่อ เหมือนเดิมมันไม่ได้เลยอิหมัมพอทุ่มทิ้งระยะนานปั๊บที่รับมาถึงก็ ปั๊บอัลลอฮ์บัดเทิมเราการที่สองไม่ได้เลยเพราะมันห่างกันนานเกินไปเลยถึงทำพื้นที่นี่แหละเขาเรียกอัลอิสติคลาฟนะตั้ง อิหมัมเบอร์สองขึ้นมาละ ให้ใครก็ได้แต่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงอิหมัมนั้น ขึ้นไป เป็นอิหมัมสักคน นะเป็นอิหมัมสักคนแต่ว่าเงินใครมันยังเหล่าแล้วเนาะก็คือต้องได้ยินคุตบา รุงกุลของคุตบา และก็ต้องท่านไม่ยั้งตั้งแต่โอกาสแรกอะไรประมาณนั้นนะ นั่นก็มุสตัคลิฟก็เลยขึ้นมานำต่อไปได้เลยนะจนกระทั่งให้สลัม เพราะไม่ยั้งของมะมุมยังไม่บัดอายที่ วะเลา ญะฮิลัลมะมูม และถ้าหากว่ามะมุม ไม่รู้ นียะตัลอิมามิลมุซาฟิริไม่รู้ว่าอิหมัมผู้เดินทางนั้น เนียดอะไรนะเดินทางกันมาพร้อมๆนะไปนู่นมานี่ซึ่งเป็นการเดินทางในระยะทางที่83กิโลขึ้นไปสามารถโยไม่ยังได้ แต่ไปถึงเราอาบน้ำไม่ยังอยู่เลยนะอิหมัมไปถึงก็ตักบีรเลยอัลลอฮฺอักบัรไม่ทันได้ถามกันว่าโยไม่โย ไม่รู้ว่าเนียดของอิหมัมคืออะไรเนาะ พอไม่รู้ปั๊บ ฟะกอละมะมุมก็บอกว่า อินกอซรอกอซรตุเนียดว่าอัลลอฮ์กูไม่ยังนะฟัดดู อิชาสมมติว่าไป ยอถ้าหากว่าอิหมัมยอเนียดกันนะเอาไปแขวนกับอิหมัมก็จะตะลีกุนเนียดนะเอาเนียดไปแขวนไว้กับการเนียดของอิหมัม วะอิลลาอัตมัมตูถ้าหากว่าไม่กูก็ทำเต็มมากัน นะเนียดว่าอัลลอฮ์เนียดหนึ่งในกูไม่ยังฟัดดูนั่นฟัดดูนี่ ยอถ้าอิหมัมยอเต็มถ้าอิหมัมทำเต็ม <laughs> ก็คือตามจริงเลย นะตามจริงเลยนั่น ส่วนหนึ่งจากชารัตของการเนียดนั่นเนาะก็คืออัลลายะดียะบิมุนาเฟน จะต้องไม่นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ตรงกันข้ามสวนทางกับการเนียด อะไรมั่งล่ะส่วนหนึ่งมาจากสิ่งที่สวนทางกับการเนียดนั่นก็คืออัตตะรัดดุดูนะก็คือการไม่แน่นอนเวไปเวมาไม่แน่นอนนั่นก็ย้ายยั่งในเนียด นะย้ายยั่งเช่นเมื่อเราตักเบตไม่ยังฟัดดูอิชาอัลลอฮ์กูไม่ยังฟัดดูอิชามักริบอิชามักริบอันนั้นไม่ได้นะมุตะรัดดิดไปมุตะรัดดิดมาก็เดี๋ยวเกไปเวมาแต่ตรงนี้นี่ถ้าเราตามหลักการตรงนั้นมันไม่ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมล่ะ มันไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะ เราเอาไปแขวนว่าโยหรือไม่โยนะก็ได้อัตตะรัดดุดแต่ตรงนี้นี่เขาเรียกว่า อะไรล่ะเป็นมุสตัสนายาตนะเป็นสิ่งที่เขายกเว้นเพราะมันเป็นดอรูเราะห์นะมันเป็นเรื่องของการเดินทางเขาอนุโลมให้ นะแต่เดี๋ยวมันพอการเดินทางปั๊บเขาที่ให้ตักฟีฟเขาที่ให้มันเขาเรียกว่าเกิดความ อะไรล่ะพ้นบนให้มาถึงแต่เดี๋ยว ถ้าว่ามาฮุกมกันว่า เราเนียดไม่ตรงกับอิหมัมนั่น ต้องทำมายังไหมแทนที่จะได้เดินทางกันไปเร็วๆต้องทามึงให้มันยังเซ็ตทากูให้มันยังเซ็ตกันนี่แหละก็เลยเขาเป็นการตักฟีฟจริงๆเป็นการพ้นบนจริงๆก็เลยดอรูเราะห์อนุญาตให้มีการ ตักตะลีกออกไปแขวนกับการเนียดของอิหมัมได้ ฟาวะญะฮานี่มีสองทัศนะอะซอฮุฮุมาซิฮะตุตตะลีกได้นะเราจะเอาไปแขวนขนาดนะเวลาเราเดินทางเราสามารถเอาไปใช้ได้ นะเอ๊ะอิหมัมไม่รู้เนียดยอหรือว่าเนียดเต็มเอาบันนี้แล้วกันตักเบตอัลลอฮ์กูมายังฟัดดู ซอฮุด ยอถ้าอิหมัมยอเต็มถ้าอิหมัมทำเต็มโออักบัร <laughs> ได้เนาะได้ แต่ทำอะไรอิหมัมสองเราก็สองอิหมัมยืนขึ้นซีเราก็ซีทำปลือแล้ววะ วะกามายะซิฮุตตะลีกุนนียะติฟิศศอลาติอะลัลมุสลิมิลมุชตะบะฮิบิกาฟิรินเหมือนกับที่ซอที่เราที่ มายัง โดยเนียด ไอกับมายัดคนแขกนะ ซึ่งเป็นมายัดที่ปนกับคนแขกคนไทย ปันผือละมายัดปนคนแขกคนไทย เช่นสึนามิสึนามิอาชีนะคนตายกันจังซะแม่ นะแยกไม่ออกอันไหนแขกอันไหนไทยอันไหนแขกฮามายตานาเล่ก็ไม่รู้จักเล่ ถึง เอาเลยเราอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าเหลี่ยมแต่ไม่ยังให้คนไทยไปใส่กันล่ะใช่ไหมล่ะนะให้คนกาเฟรไปใส่ด้วย เพราะการไม่ยังให้กับคนกาเฟรมันไม่ได้อัลลอฮฺตะอาลาบอกวะลาตุศ็อลลิอาลาอะฮัดิมมินฮุมมาตะอะบะดะนั่นแหละพวกท่านอย่า ไม่ยั้งให้กับคนหนึ่งคนใดจากผู้ปฏิเสธศรัทธาที่ตายลงเด็ดขาดนะอาบะดะ นะอัลลอฮ์ห้ามว่าการห้ามเป็นฮารามนะก็เลยไม่อนุญาตเพราะการไม่ยั้งนั่นเป็นการขอมัฆฟิเราะห์นะเป็นการขออภัยโทษให้กับมัยยิต ดังนั้นผู้ปฏิเสธศรัทธาไม่สมควรจะได้รับการอภัยโทษก็เลยการไม่ยั้งให้กับคนกาเฟรถือเป็นฮาราม โดยนี้เมื่อมีมัยยิตมาปะปนกันมานะพอมัยยิตมาปะปนกันมาเราแยกไม่ออกพอแยกไม่ออกปั๊บเขาจะเราเนียดปนกันไปว่านะเนียดปนกันไปว่าเพื่อละฟายากูลูนาวัยตุสศอลาอาลาฮาซาอินกานะมุสลิมันกูไม่ยังให้กับศพนี้ถ้าเป็นคนแก่ นะถ้าพ่อท้าเขามาแสดงว่าไม่แน่นอนเลย ได้สามารถที่จะกระทำได้นะเพราะดอรูรอเขาเรียกเป็นภาวะจำเป็นนะ วะกะซาลิกัชชะฮีดุลมุคตาลิตุบิฆอยริฮิเช่นเดียวกันคนตายชะฮีด คนตายในสงครามศาสนา นะคนตายในสงครามศาสนาเขาไม่อนุญาตให้ไม่ยั้งหายฮารามที่จะไม่ยั้งหาย เช่นเดียวกัน นะเพราะว่ามีหะดีษนะในครั้งหนึ่งซึ่งเป็นสงครามอูฮุดนบีได้ฉายให้ ฝังคนตายชะฮีดนะ บิดีมาอิฮิมฝังทางเลือดน้ำก็ห้ามอาบไม่ยั้งก็ห้ามไม่ยั้งหาย เพราะอะไรล่ะเพราะการไม่ยั้งหายนั้นมันเป็นการขอชะฟาอะตขอความช่วยเหลือให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้กับมัยยิตซึ่งมัยยิตติดตายชะฮีดไม่จำเป็นจะต้องการอภัยโทษเลยเพราะอัลลอฮ์อภัยโทษให้หมดเลยนะไม่ต้องการการไม่ยั้งขอดอจากผู้ที่ผิดเลยอันสำหรับคนตายชะฮีดก็เลยนะไม่ต้องไม่ยั้งหายพอไม่ต้องไม่ยั้งหายปั๊บถึงบางคนตายชะฮีดบางคนไม่รู้ตายชะฮีดมาแยกไม่ออกพอแยกไม่ออกปั๊บบุญกันมัวทีนี้ ก็เลยพอแยกไม่ออกเนียดว่าคือละฟายากูลุ นาวัยตุสศอลาตะอาลาฮาซาอินกาอิลลัมยะกุนชะฮีดะกูไม่ยั้งให้กับมัยยิตนี่ถ้าว่าไม่ใช่คนชะฮีด สายตาก็ไปกันอันนั้นไม่พือสามารถกระทำได้ทั้งสิ้น นะเพราะเป็นสิ่งที่ดอรูรอก็เรียกสิ่งจำเป็น เนาะต่อไปว่ากะซาลิกะตะลีกุนนียะติฟียอมิชชักอิซาอิอ์ตะกอดะฮูอิซาอิอ์ตะกอดะอันนะฮูมินรอมฎอนบิกอลิมันยะซิกุบิฮิวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ อัลลอฮุมะฆฟิรลานาฟีมาอัคตะนา